อุ้ยมันดุ
ตามสบายได้โปรดเถอะนะ
ได้โปรด
ยายไม่คิดถึงหนูมากนะไม่งั้นยายไม่มานะ
อุ้ย
ไม่งั้นยายไม่มานะยาย
โอ๊ยแต่ละมันดุพี่
ไม่ต้องดุเลย ดุยายทำไม
ดูมันบอกดุนะอีงอนมันงอนบอกหายไปหลายวัน
ยายคิดถึงมากเลยนะ
อุ้ย อุ้ยมันบ่นจนเสร็จแล้วมันบอกไปเถอะแม่ บอกยายหายไปหลายวัน
อยู่กับพ่อ
ขู่ใหญ่เลยอ่ะพี่
นี่อยู่กับพ่อเอาไหม
ขู่ขู่
เอาพ่อ
มา
ดูจะว่าแต่เป็นยายเลย
อยู่กับพ่อหน่อยอยู่กับพ่อมา
จะเอายายได้ไงเนาะพ่อนอนด้วยยังไม่เอา ดูดูดู
เฮ้ยแกล้งไอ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 
โอ๊ย แกไอแกไอแกไอ มันยา
สามสี่
พี่แต่งพี่แต่งได้เลยได้เลย อุ้ยโอ้ยครู ครู
มาหน่อยนะ
ดูมันดุดิ
มาหน่อย
นอนนอนนิดนึงนะ
ไม่
โอ้
โอ
ยดู
้
หูไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะไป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 กินข้าวกับแม่ไป